สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ จะเป็นคลิปของ psp Street นะครับ อีกคลิปหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้ผมมีตัว Street ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว เท่าที่มีนะ เท่าที่ผมมี ตัวนี้สมบูรณ์สุด เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วมาเนี่ย ก็ นี่เลยไอตัวแรกที่ทำไป อันนี้ไม่ติดแล้ว <laughs> ที่ทำไปทำคลิปไปครับ มันไม่ติดบอร์ดมันมีปัญหา บอร์ดน่าจะเจ๊งอ่ะ กดเปิดเครื่องแล้วไฟเขียวมันกระพริบแล้วก็ดับ ก็คือง่ายๆคือเปิดไม่ติด ไม่รู้ว่าหัวอ่านใช้ได้เปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยกลายเป็นเครื่องที่ใช้ไม่ได้ เป็นอะไรได้ ส่วน ตัวนี้ครับสีขาวที่ได้มา ตอนแรกก็จอเสีย จอมันจะออกขาวๆอ่ะ คือสีมันขึ้นไม่เต็ม ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนจอไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว สำหรับ psp Street เครื่องนี้นะครับ ที่ผมมี มีอยู่เครื่องเดียวเลยนะครับที่ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีครับว่า มันมีอะไรบ้างแล้วก็ไม่มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาเทียบกับ ตัว ตัวพันดีกว่า เพราะว่ามันหนาเหมือนกันดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวสุดท้ายนะ ก่อนทิ้งท้ายจะไป พี เอส Vita เพราะว่ามันจะมีตัว หนึ่งพัน สองพัน สามพัน psp Go พอ Go เสร็จแล้วก็มาเป็น Street เนี่ย Street จะไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้ว น่าจะทำมาน้อยด้วยมั้ง แล้วก็ มันตัดออกไปหลายอย่างเลยครับ ราคามันเลยถูกตอนนั้นนะ แต่ผมก็ไม่เคยเจอนะ psp Street เนี่ย เคยเห็นแต่ตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ Go เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเลย สมัยผมนะ อ่าครับมา ภายนอก ภายนอกก็ จะหนา หนาพอๆกับตัวพันน่ะ เนี่ย หนากว่าด้วยซ้ำ <laughs> ตัว Street หนากว่าด้วย น่าจะนะครับ กะด้วยสายตา น่าจะหนากว่าด้วย เดี๋ยวตั้งก่อน ตัวพันนี่ผมก็มีเครื่องเดียวเนี่ย อันนี้ก็ได้มาจาก กลุ่มเกมเก่าเหมือนกัน เครื่องญี่ปุ่น ประมูลได้มา เครื่องญี่ปุ่นเดิมๆเลย แล้วก็เอามาแปลง มาครับ ตัว Street นะครับ เขาจะตัดอันนี้ออกไป ลำโพง เหลือหนึ่งดอก ปกติจะมีสองข้างนะ ตัว psp อ่ะ ซ้ายขวา ลำโพงตัดเหลือหนึ่งดอก แต่เสียงก็ใสอยู่นะ โซนี่จะทำเสียงออกมาดี เสียงใส แล้วก็ปุ่มด้านล่างนี่ครับ ปุ่มโฮมจะมี เร่งเสียงเบาเสียงมี ปิดเสียงไม่มีแล้ว แล้วก็ปุ่มปรับแสงสว่างหน้าจอ ไม่มีตัดออกไป อนาล็อกอะไรเหมือนกันครับ ปุ่มเปิดเหมือนกันหมด แอล อาร์ มี ด้านบน ช่องใส่เมมจะอยู่ตรงนี้ ไฟสถานะเครื่องติด ไฟสถานะอ่านเมม อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ไม่น่าจะใส่อุปกรณ์เสริมได้ ไม่น่านะ ตัวที่ใส่ได้มันจะเป็นรูแบบเนี้ย เหมือนตัวพันเนี่ย จะมีรูสองข้าง ไอ้นี่รูมันตันข้างหนึ่ง ใส่อุปกรณ์เสริมไม่ได้ แล้วก็ Wi-Fi ครับ Wi-Fi ตัดทิ้งไปแล้ว Wi-Fi ไม่มี ต่อเน็ตไม่ได้ เล่นกับเพื่อนไม่ได้ แล้วก็ จะมีหูฟังอย่างเดียวครับ ไม่สามารถต่อเข้าทีวีได้ ภายนอกนะครับ ประมาณนี้ ฝาหลัง จะอ้าออกแบบนี้เลย สำหรับใส่แผ่น นะครับ ตามที่บอกเครื่องนี้มันสภาพดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าได้เลย หัวอ่านใช้ได้ แบตไม่บวม ฝาปิดแบตครบ นะครับ ผมชอบมันตรงนี้เนี่ย ตรงข้างหลังเนี่ย มันเปิดทั้งแผงเลยครับ เท่ดิ แล้วก็มีหมายเลขเครื่องด้านล่าง รูชาร์จ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับภายนอกนะ วิธีเปิดเครื่องก็อยู่ตรงนี้ ที่เปิดเครื่อง ไปทางนู้นก็ล็อกเหมือนเดิม เนี่ยดันมาทางนี้ล็อก ดันมาทางนี้ ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยจะคือปกตินะครับ ปกติของมันจะอยู่ตรงกลาง เปิดเครื่องก็ดึงมา แล้วก็ละไว้ตรงกลาง ถ้าดึงเปิดเครื่องแล้วดันกลับสุดเนี่ย มันจะล็อกปุ่ม นี่ภายใน อันนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ จอเดิมไม่มีขาย ที่ร้านมันมันหมด มันมีแต่ ไอ พี เอส ผมก็เลยสั่งมา ยังดีนะมีจอขายเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อ ปี สองปีที่แล้วเนี่ยครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ จออ่ะ มันจะไปอยู่ในพวกอาลีอ่ะ อาลีแม่งก็สั่งยาก อันนี้ผมได้มาจาก Shopee นะ Shopee กับ Lazada นะเห็นมีอยู่ แต่ผมสั่งใน Shopee มา เพราะว่ามันคืนของได้ Lazada คืนได้ครับ แต่ Shopee ผม ผูกบัญชี ทำอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ผมเลย คิดว่า Shopee เนี่ยมันโอเคสุดแล้วตอนเนี้ย แต่ Shopee มันไม่ดีอย่างหนึ่ง แอปแม่งชอบค้าง เลื่อนๆไปแม่งค้าง กระตุกอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันก็ไม่แก้สักที เป็นมานานแล้ว แต่ของก็เยอะอยู่ นี่ครับ ภายในก็ เดี๋ยวมาแป๊บนึง มาดูกันต่อครับ เมนูมันก็มีแค่นี้ครับ พวกนี้ตั้งค่ามีปกติอยู่แล้ว อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดิจิตอลอะไรก็ไม่รู้ กล้อง ไม่รู้มันต่อกล้องได้หรือเปล่า ตัวล็อกมีข้างเดียว กล้องนี่ก็ น่าจะเป็นรูปมั้ง พวกไฟล์รูปอะ ลงแล้วจะอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นเพลงครับ ยังฟังเพลงได้อยู่เหมือนเดิม เอ็ม พี สาม อันนี้ก็ มูวี่หนังอะเนี่ย วิดีโอ หนัง ถ้าลงหนังมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ถ้าลงหนังมันจะมาอยู่ตรงนี้ ส่วนเกมก็นี่ครับ อันนี้เป็นไฟล์เซฟ เกมอยู่นี่ ไอ้เครื่องนี้ผมใช้เมม น่าจะ กี่กิกวะเนี่ย สี่จิกมั้ง เอามาลองแปลงเครื่องดู แปลงเครื่องก็ใช้ หกจุดหกหนึ่ง Pro C นะครับ เหมือน หนึ่งสองสาม ทั่วไป แล้วก็ Infinity ลงไว้ฝังไว้ในเครื่องเลย เวลาถอดแต่แบตมันถอดไม่ได้แล้วแหละ แต่เวลาชัตดาวน์อ่ะ เวลาปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ เกมมันจะไม่หาย แต่ก็ไม่ได้เล่นหรอกครับเครื่องเนี้ย เอามา เปิดปิดเครื่องกดนิดๆหน่อยๆพอ ไม่อยากเล่นมากครับ เดี๋ยวมันพัง <laughs> อะไรแม่งไม่มีเลยเนี่ย พวกปุ่มยางเนี่ย ปุ่มยางตรงเนี้ย ไม่รู้มันใส่ตัวหนึ่งพันได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อนาล็อก อนาล็อกใช้สามพันได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามันเสียขึ้นมาเนี่ย งานมาเลยตอนเนี้ย แล้วก็นี่แผงปุ่มเนี่ย ไอ้แผงปุ่มตัวเนี้ย ถ้าเสียขึ้นมานะ เรียบร้อยเลยครับ ไม่มีขาย แล้วก็แถบพลาสติกเนี่ย แถบพลาสติกที่เป็นรูป PlayStation รูปเครื่องหมาย พี เอส เนี่ย ถ้าลอกออกนะลอกไม่ดีแม่งหักหมดเลยเนี่ย มันจะบี้ บี้คดเนี่ยแบบตัวเนี้ย เนี่ยแผงด้านล่างเนี่ย มันจะเงิง แล้วก็ไม่สวยเลย เนี่ยครับ เป็นรอย เป็นรอยหักอยู่เนี่ยเสียงดังชัดอยู่นะครับ ใสดี แม้มันจะมีแค่ดอกเดียวก็ตาม <laughs> ลำโพงแม่งยังกักไว้อะ คิดดูแล้วกัน ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ที่เป็นรอยด่างๆเนี่ย อันนี้มันเป็นรอยด่างๆที่จอ จอกระจกที่ฝานี่นะ เพราะว่าด้านในผมเช็ดไม่เกลี้ยง มันเลยเป็นรอยด่างๆข้างในเนี่ย จอเป็นจอใหม่ แต่กระจกเนี่ยกระจกเดิมวันเดียวเป็นเช็ดไม่เกลี้ยง แล้วก็ขี้เกียจถอดแล้วด้วย เพราะว่าถ้าถอดเนี่ย ถอดเปิดฝาหน้าออกมาเนี่ย มันจะมีชุดสายแพรปุ่มแผงด้านล่างนะครับ ปุ่มโฮมมันเนี่ย มันจะมีสายแพรเล็กๆ ติดอยู่กับบอร์ด ถ้าถอดไม่ดีหรือถอดบ่อยๆเนี่ย มันมีโอกาสที่สายแพรจะเสีย คือขาดนั่นเองครับ พูดง่ายๆ เพราะมันบางมากเลย ผมเลยไม่อยากถอดนี่ครับ จอ ไอ พี เอส เออ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี Color Space นะครับ เดี๋ยวไม่น่ามีนะ Color Space เนี่ย มันจะเพิ่มความเข้มของสี ให้สีเข้มขึ้น ไม่น่ามี Color Space มีมันจะอยู่ในนี้ System Setting เนี่ยครับ ถ้ามีนะ มันจะเขียนว่า Color Space ไม่มี Color Space มันน่าจะเริ่มจาก psp สองพัน มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่า สองพัน มีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ย ตัว สามพัน มี Color Space แล้วก็ psp Go เนี่ยมี มันจะเอาไว้ปรับให้สีนี่เข้มขึ้น แล้วก็ลดสีให้จางลง ลดความเข้มของสีให้จางลง แล้วก็ปรับให้เข้มขึ้น มันจะมีอยู่สองโหมด คือพอปรับให้จางลงเนี่ย มันจะเหมือนจอของตัวพันเลย มันจะซีดเหมือนกันเลย ตัว Street ไม่มีแล้ว ตัดออกไปแล้ว ไอ้เครื่องนี้มันกดปุ่ม X เป็นตกลงนะเนี่ย ไม่ใช่กด O เป็นตกลงละที่ตอนนี้มันราคาแพงเนี่ย เพราะว่าอะไรมันไม่มีขายนี่นะครับ แล้วก็หายากสภาพดีๆเนี่ยเดี๋ยวลุยเกม
This is where you can restock.
สักหนึ่งซิงเกิล
There are temporary points where you can restock items. Don't forget to pick up the weapons and ammo you need.
เดี๋ยวผมซูมลงไปใกล้ก่อน
You'll end up regretting it.
มา ลุยกันต่อ
Destroy the orbs. Ah, yeah. You can find orbs in this area. They have to be destroyed in order to get to the next area.
There are twisted everywhere. Be careful, Aya.
มันระเบิดไว้ทำไมวะตรงเนี้ย สงสัยเอาไว้วิ่ง น่าจะเอาไว้วิ่ง วิ่งเอา เอา เอาเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย เอาผู้รอดชีวิตเลยกัน เอาผู้รอดชีวิตกลับมา ไอ้ภาคเนี้ยอายะไม่น่าตายเลย เล่นมาตั้งไกล ตอนสุดท้ายอายะตายซะได้ เวรแท้ๆ
But sir, the survivors!
The decision has to be made. They're behind us! We can't retreat! We're on our way!
เนี่ยต้องเอา ผู้รอดชีวิตกลับไปที่ ที่ห้องที่มีทหารน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะเคยเล่นอยู่ ทางนี้เปล่าวะ อ่านี่ครับมาแล้วคนแรก ต้องเอาผู้รอดชีวิตกลับมาให้หมดอ่ะเอามาให้ครบ แล้วมันจะผ่านอ้าวชิบหายผิดทาง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มันนานเกินไปแล้วยี่สิบนาทีแล้ว สำหรับ psp Street เครื่องนี้ก็ จบครับสมบูรณ์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ สีขาว ตรงนี้ถลอกหน่อยนึง เจอกันใหม่ครับ ไปละ